แน็กชาลีโพสต์คลิปอวดหุ่นแซบ แน็กชาลีโพสต์คลิปอวดหุ่นแซบ หลังจากที่เพลงใหม่ของสาวเนเน่พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์หรือเจิ้งนายซิน นักร้องสาวชาวไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในประเทศจีน กับเพลงใหม่อย่าง All About That Day ได้แน็กชาลีที่สลัดคราบที่แต่ละคนเคยเห็น มาร่วมแสดงเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอในเพลงดังกล่าว ซึ่งกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ของแฟนคลับไม่น้อยจนหลายคนบอกว่าคาดไม่ถึง ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นถึงการถ่ายทอดอารมณ์ที่ดีของทั้งสองคน โดยต่างแวะแซวด้วยว่าพระเอกลุคนี้ผิดลุคเลยทีเดียว โดยแน็กได้โพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นว่า วันนี้ขอไม่ตลกนะครับ เอวยี่สิบสาม สวยค่ะ ซึ่งในคลิปนอกจากจะเผยหุ่นแล้ว แน็กยังได้โชว์ลีลาการเต้นช่วงท้ายคลิป ที่ทำให้หลายๆคนเข้ามาแซวเขาในช่วงท้ายคลิปด้วย และแคปชั่นของแน็กก็ได้ทำให้แจ็คจารุพงษ์กล้วยไม้งาม เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความตกใจว่า เฮ้ย เอวยี่สิบสาม จนแน็กคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่ครับพี่ เอวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สลับไปมาเลยครับ ใส่ได้แต่กางเกงผู้หญิงเล็กๆ ตอนนี้ตัวจริงผมตัวเล็กมากๆครับตอนนี้ สำหรับปัจจุบันนี้แน็กชาลีได้เข้าเป็นศิลปินสังกัดข้าวสารเพลย์และล่าสุดมีซิงเกิลภาวนาพันครั้งออกมาให้แฟนๆได้ฟังอย่างเต็มตัว และถือเป็นซิงเกิลอย่างเป็นทางการของแน็กในรอบหลายปี